สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปตทสผเกษตรยุคใหม่หัวใจพอเพียงทางอสมท Mcot Kamphaengphet 92.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้มีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องแปลกมากๆนะคะดิฉันถือว่าเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจ ดิฉันอยู่ที่บ้านวังน้ำนะคะ และวันนี้เรามาผ่อนคลายกันแบบว่าสปาเท้านะคะดิฉันอยู่กับคุณเจี๊ยบ อยากให้คุณเจี๊ยบแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะ
ค่ะกัญจนัททองหน้าศาลนะคะหมู่ 4 ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงบ้านวังน้ำนะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจของเราเลยทีเดียวดิฉันเองก็เพิ่งเคยสัมผัสว่าณที่ตรงนี้มีในเรื่องของสปาปลาตอดนะคะ ให้คุณเจี๊ยบเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าที่มาของธุรกิจนี้เป็นยังไงคะคุณเจี๊ยบคะ
ก็เริ่มต้นจากเราวันหยุดพักผ่อนนะคะเราไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเราก็ไปเจอสปาแห่งหนึ่งซึ่งเราไปเป็นชั่วโมงเราก็คิดว่าเราน่าจะกลับมาทำในบ้านเราได้ให้ลูกค้าเข้ามาผ่อนคลายและคนทุกคนค่ะสามารถเข้าถึงได้เนาะด้วยราคาที่เป็นกันเองและมันก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้คนในเมืองอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะนิยมมาผ่อนคลายแถวบ้านเราเราขายธรรมชาติขายสิ่งแวดล้อมอะค่ะพี่
เป็นเรื่องที่ใหม่มากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสปาปลาตอดที่บ้านเราเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำคุณเจี๊ยบก็คิดได้ตรงนั้นแล้วก็เริ่มต้นเลยไปศึกษายังไงบ้าง
เริ่มต้นจากศึกษาจาก
ค่ะ
ทางเน็ตบ้างจากผู้ที่เลี้ยงจากฟาร์มปลาที่เขา
ค่ะ
เราต้องจูนข้อมูลจากเขาก่อนใช่ไหมคะว่าจะต้องดูแลยังไง
ค่ะ
ยังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ค่อยๆมาศึกษาปรับพื้นที่เราสถานที่เราให้มันปรับทุกอย่างใหม่หมดเลยค่ะพี่ที่เป็นสิ่งแค่เป็นธรรมชาติมากขึ้นเราเหมือนเราอยากให้ลูกค้านะคะที่มาได้ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ คุณเจี๊ยบแล้วมันยากไหมคะในการที่จะทำตรงนี้เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับเรามากๆเหมือนกัน
ยากมากๆและก็ใหม่มากๆเราไม่เคยเจออะไรที่มันแบบนี้ปัญหานี้คือเราไม่เคยเลี้ยงปลามาก่อนใช่ไหมคะเราก็เจอปัญหาแบบ
ค่ะ ค่ะไม่มีความรู้ไม่มีความรู้มาก่อน
ไม่มีความรู้เลยค่ะปลาไม่ตอดไหมปลาอยู่นิ่งปลาเกาะแบบนี้ค่ะเขาเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงไม่ตอด
ทำไมถึงไม่ตอดไหมเขาเป็นอะไรไหมน็อกน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ อืม
ทุกอย่างค่ะ
ค่ะคุณเจี๊ยบทีนี้ถ้าพูดถึงว่าสปาปลาตอดของเราตรงเนี้ยค่ะพันธุ์ปลานี่มันต้องพันธุ์อะไรยังไงคะคุณเจี๊ยบ
ปกติมันจะมีพันธุ์กาล่าอีก1พันธุ์นะคะสายพันธุ์แล้วก็สายน้ำผึ้งแต่กาล่าเนี่ย
อือฮึ
ทางฟาร์มแนะนำว่าเลี้ยงยากสำหรับมือใหม่อย่างเราเขาก็เลยแนะนำว่าเอาลองเอาสายน้ำผึ้งมาก่อนไหม
อันนี้ก็คือเรามีคนที่ให้คำแนะนำเราดูแลเราใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะจากทางฟาร์มที่เราซื้อลูกปลาลงทุนมากค่ะ
ที่ พอสมควร
พอสมควรเลย
อือฮึ
คือ หลักแบบเป็นแสนเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นวัยทำงาน วันหยุดช่วงเย็นๆเสาร์อาทิตย์อะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมานั่งพักผ่อนเหมือนกับเนาะมาคลายเครียดอะค่ะพี่
อืม
เซลล์เราที่ตายแล้วค่ะหนังกำพร้าที่มันยุ่ยๆส้นเท้าแตก แต่ไม่แนะนำสำหรับผู้ที่ตัดหนังแต่ตัดเล็บได้นะคะแว็กขน
อืม ค่ะ
แผลพุพองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แนะนำเพราะว่าผิวเท้าเราจะบางอยู่แล้วแล้วคราวนี้เขาเจอน้ำเขาจะยุ่ยแล้วน้องเขาไปตอดมันก็จะทำให้เลือดไหลอะค่ะพี่
อืม ขณะที่ฉันนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเรียนก็ เหมือนทำสปาไปด้วยมีลักษณะเหมือนแบบว่า จุดประสาทต่างๆบนเท้าของเรานะคะคุณผู้ชมมันก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลายไปด้วยนะคะตอนนี้เราคิดค่าบริการยังไงคะคุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ คนละ50 บาทค่ะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่จำกัดชั่วโมงค่ะใครที่สนใจธุรกิจทางนี้นะคะก็มาปรึกษาดูได้ค่ะมีคำแนะนำให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครที่อยากมาผ่อนคลายก็มาได้เลยค่ะเปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงคะคุณเจี๊ยบ
ตั้งแต่9 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ค่ะแล้วเราจะติดตามข่าวสารของร้านเราได้ยังไงบ้างมี
เรามีเพจนะคะไปตามได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะเจี๊ยบปลาตอดค่ะ
อ่าฮะ และนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมคะกับรายการของเราในวันนี้กับเรื่องของสปาเท้าด้วยปลานะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
อสมท Mcot Kamphaengphet สร้างการเข้าถึงข้อมูลอย่างเท่าเทียม เที่ยงตรง สร้างสรรค์ ทันสถานการณ์อย่างชาญฉลาด โฆษณาโทร 055-710-091 ทุกสื่อในมือคุณ